นี่นะคะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้มีคน พอดีมันเตือนนาฬิกาปลุก โอเค ทาตรง dolly eye อย่างงี้ โอเค เสร็จแล้วก็กรีดอายไลเนอร์เลยนะคะ แป๊บนึง นี่เป็นแบบนี้ใช่ไหม อายไลเนอร์ ไม่ถนัด อายไลเนอร์ก็แล้วแต่ตารูปตาของแต่ละคนด้วยนะคะ ไม่ถนัดเท่าไหร่อ่ะ ไปมหาลัยจะไม่ค่อยกรีดแบบ หนามาก <laughs> ตลกอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปกรีดอายไลเนอร์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ได้อายไลเนอร์บนแล้วนะคะ ต่อมาก็จะกรีดอายไลเนอร์ด้านล่างต่อจากข้างบนนี้เลย โอเค เป็นเส้นบางๆพอนะคะ ทำไปเลยสองข้าง โอเค ประมาณนี้ เสร็จทีนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เขียนคิ้วนั่นเองค่ะ คิ้วก็คือนี่นะคะ ใช้ดินสออะไรก็ได้ ที่เพื่อนๆใช้เป็นสีตามสีผมเลยนะคะ ก็เขียนคิ้ว ได้หางแล้ว บางคนอาจจะใช้เป็นฝุ่นด้วยก็ได้นะคะ อันนี้แต่งหน้าตอนเช้ารีบๆ ใช้แปรงปัด อันนี้คือใช้แท่งเดียวจบเลยนะคะ โอเค แล้วก็ถูมาที่ สันจมูกนิดนึง ข้างนึงก็เหมือนกันนะคะ ค่ะ พอได้คิ้วแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมา ปัดแก้มกันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่จะมาดัดขนตา แก้มนี้นะคะ เก๋ก็ใช้นี่เลย Naked Flush เหมือนเดิมนะคะ ก็ จุ่มที่สีปัดแก้มเลย ไปโรงเรียนนี่จะไม่ค่อย contour หน้า เท่าไหร่นะคะ เพราะมันจะดูแบบ ไม่ใสเนาะ นี่เอาปัดแก้มไป โอเค เห็นนะคะ แค่บริเวณนี้ก็มาตรงแก้มนิดหน่อย จมูกด้วย โอเค เสร็จทีนี้นะคะ เราก็จะมา ใช้ ปัดมาสคาร่าเลยนะ ดัดขนตาก่อน นี่ ดัดขนตาก็ปัดมาสคาร่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทาลิปมันแบบมีสีหน่อยค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนี่เบิร์ดบีนะคะ สี Pink Blossom ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ไฮไลท์ของเราเลยก็คือ นี่ค่ะ เป็นแป้งนะคะของ Fairydrops นี่มีกระจกให้ด้วยนะ เวลาแบบ ไว้ส่องระหว่างวันก็แค่พกอันนี้ไปเติมก็จบเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทากันค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ มาทาบริเวณตรงนี้ ให้มันสว่างขึ้นตรงสันจมูก เห็นไหมก็จะเงา คางนี้นะคะ แล้วก็ นี่ก็ตรงบริเวณตรงนี้ที่เราอยากจะให้เด่น ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า โอเคค่ะ มันก็จะวาวๆโกโกรเนาะ เฮ้โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ลุคก็ประมาณนี้เลยนะคะ ใสๆ แล้วก็ปล่อยผมนะ ปล่อยผมหน้าม้า ก็หมุน ลุคนี้เนี่ยแต่งหน้าไปเรียนใช่ไหมคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าแนะนำว่าน้องๆมหาลัยนะคะ โอเค แต่ว่า ถ้าเกิดน้องๆมัธยมนี่อย่าเพิ่งแต่งไปเรียนเลยนะคะ จะดูไม่สมวัย โอเค ไม่มีหมี เสร็จแล้วค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเนาะ แล้วก็ ตัว BB ของ Fairydrops เนี่ยนะคะ ดีมากเลย ตอนแรกนึกว่าสีจะดำ แต่ว่าไม่เลย ตาก็เบาๆประมาณนี้ ฮะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย